สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีปีใหม่อย่างเป็นทางการพี่น้องนะครับ เจอกันวันนี้ก็วันที่สองนะครับ มกราคม ปีใหม่แล้วพี่น้องครับ ปีหกแปดแล้วครับ วันนี้จะพาพี่น้อง เอฟ ซี มา เดี๋ยวพาไปดูชวนชมที่เรานั่งแท่นเอาไว้พี่น้อง ถึงเวลาแกะถุงหรือยังนะครับ การแกะถุงพลาสติกออกหลังจากนั่งแท่นติดแล้วนะครับ และก็จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปดู ชวนชมที่เปลี่ยนสีนะครับ <coughs> ผมก็มีอยู่สองสายพันธุ์พี่น้องครับ ชวนชม ที่สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ ก็เป็นมายาและสีไผ่นะ ชวนชมที่สามารถ ดอกเขาเปลี่ยนสีไปเรื่อยนะครับ พี่น้องครับ เป็นชวนชมที่สวยงามนะครับ ก่อนอื่นก็จะพามาดูต้นนี้กันพี่น้องครับ ต้นเล็กๆนะครับ พี่น้องครับ ต้นเล็ก มี เอฟ ซี ถามอยากได้ชวนชม ต้นเล็กๆนะครับ มายาเป็นมายา ขอแบบเป็นพุ่มเล็กๆนะ ต้นนี้ก็เป็นรากธรรมชาติพี่น้อง ดอกเข้ามาแล้วนะครับ พี่น้องครับ แต่ว่าผมนั่งแท่นไม่ติดนะครับ ไม่ติดอยู่สามกิ่ง และที่สำคัญเลยผมไม่มีกิ่งพี่น้องนะครับ กิ่งมายาผมไม่มีแล้วนะครับ วันนี้ก็ไปตามหา จะมาซ่อมไว้พี่น้อง ก็เลยไปนึกขึ้นได้ว่า ไม้ต้นนี้ผมตัด ทำรากใหม่นะครับ ดูแล้วรากเขาน่าจะไม่มาแล้วล่ะพี่น้องนะครับ ผมก็เลยไปเอามานะครับ เพื่อจะมาตัดเอากิ่งเขานะครับ กิ่งพวกนี้พี่น้องครับ เล็กๆนี่ นะครับ เอามานั่งแท่น ต้นนี้นะครับ ให้มันหมดให้มันเสร็จไปพี่น้อง อยากจะให้พี่น้อง เอฟ ซี ดูความคงทนความทนทานนะครับ ของดอกชวนชม ของชวนชมนะครับ ว่าชวนชมไม่ได้ปลูก ปล่อยทิ้งเอาไว้ขนาดนี้ยังไม่ตายนะพี่น้องใช่ไหม และจะให้ดูว่า ชวนชมมันทนแค่ไหนนะครับ นี่พี่น้องครับ ดูกิ่งนี้นะพี่น้องนี่นะครับ กิ่งสั้นๆเล็กๆพี่น้องครับ ผมเอามานั่งแท่นไว้นะครับ ส่วนใบนี่กิ่งนี้ที่มันเกิดมา ผมไม่ได้ตัดนะพี่น้องครับเพราะว่าผมจะเอาไว้บังแสงแดดสักนิดนึงนะครับเพราะว่ากิ่งนี้มันเล็กเกินนะครับ กลัวมันจะไหม้ก่อนพี่น้องนะครับ เขาติดแล้วแหละพี่น้องครับมีใบออกมาแล้วติดแล้วนะครับ แต่เขาเล็กนะครับเล็กเกินไป แต่วันนี้จะมาซ่อมสามกิ่งก่อนนะครับ เห็นไหม ดอกเข้ามาแล้วพี่น้อง ผมก็ พยายามพี่น้องครับพยายามทำ ไม้ที่มันมีกิ่งเยอะๆแบบนี้นะครับ อยากให้มันเป็นทรงต้นเตี้ยๆเล็กๆพี่น้อง เอ็น เอฟ ซี เขาอยากได้พี่น้องครับผมก็เลยทำมาไว้ก่อนครับ ก็มีอยู่ ก็มี สี่ห้าต้นอยู่พี่น้องครับแต่ยังไม่ได้ทำนะครับเพราะว่าไม่มีกิ่งนะครับ เอาไว้มีตังก่อนเดี๋ยวไปหา F F ไม้นะครับ F ไม้ยามาเพื่อเอากิ่งมานั่งแท่น เดี๋ยวผมจะมานั่งแท่นให้มันเสร็จพี่น้องครับแต่ไม่ใช้กาวร้อนนะครับวันนี้จะไม่ใช้กาวร้อนนะครับ เพราะว่ากิ่งเขาจะสั้นมากนะครับ นี่พี่น้องครับ ก็จะตัดเอานะครับกิ่งนี้คงไม่ได้แล้วแหละนะครับเพราะว่าเป็นแผลพี่น้อง กิ่งนี้ก็ไหม้นะครับไหม้ไหม้เสียไปละ กิ่งนี้ก็ไหม้ไปละนะครับแต่น่าจะเอาได้อยู่พี่น้องครับ และก็จะมี เนี่ยกิ่งนี้นะครับยาวหน่อยนะครับก็จะเอาไปนั่งแท่นนะพี่น้อง จริงๆเอาลงดินปลูกก็จะเกิดมาใหม่เหมือนกันเนี่ยพวกนี้ที่เรานั่งแท่นติดแล้วแต่เราตัดทิ้งไปนะครับนี่ เล็กๆพวกนี้ครับ เราไม่มีกิ่งพี่น้องนะครับไม่มีกิ่งพันธุ์ก็ต้องทำแบบนี้แหละนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะ หักเอาตัวนี้พี่น้องครับนี่หักเอา หักเอาเลยนะครับ เพราะว่าเป็น เป็นชนชมที่ผมนั่งแท่นด้วยกาวร้อนเอาไว้พี่น้องเขาติดแล้วนะพี่น้องครับนี่ แต่ว่าต้นเขาไม่มีรากนะครับน่าจะไม่เกิดให้ ก็เลยจะตัดเอา ได้ ได้สองกิ่งตัวนี้ได้สองกิ่งนะครับ จะมานั่งแท่นไว้เลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันพี่น้องครับแล้วจะพาไปดูชวนชมที่ ถึงเวลาแกะถุงนะครับเราจะแกะยังไง กิ่งเขาจะไม่ช้ำนะครับพี่น้องครับ อ่าครับพี่น้องครับ ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับผมสำหรับการซ่อมแซม นั่งแท่นชวนชมมายานะครับ อย่างที่เคยบอกไปพี่น้องครับยังไงก็ต้องได้ซ่อมนะครับถ้าเป็นช่วงอากาศหนาวเย็นแบบนี้นะครับ ไม่เหมาะพี่น้องมันไม่เหมาะ ช่วงเวลาที่นั่งแท่นติดดีพี่น้องครับปลายกุมภานะครับแล้วก็มีนาเมษานะครับ ยิ่งมีนาเมษานี่ติดแน่นอนพี่น้องนะครับ ถ้าเป็นช่วงอากาศหนาวเย็นแบบนี้ก็ลุ้นหนักเลยพี่น้อง อาจจะติดแต่ติดช้าเกินนะครับและสิ่งสำคัญเลย อากาศมันเย็นมันชื้นนะครับ ปลายกิ่งมันจะเน่าก่อนพี่น้องครับนี่กิ่งนะครับเวลาเรามานั่งแท่น ด้านบน เขาจะเน่าก่อนนะครับ เพราะว่าอากาศ มันเย็นเกินไปพี่น้อง ก็แนะนำพี่น้องครับ เลือกดูเวลาด้วยนะครับถ้าจะนั่งแท่นนะครับผม เดี๋ยวจะได้ซ่อมแซมแบบผมนะครับนี่เห็นไหม ชวนชม ตายยากพี่น้องนะ ตายยาก กิ่งนี้ มีใบเดียวพี่น้องครับมีใบเดียวครับ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนกิ่งนี้ให้เขาปกคลุมไว้ก่อนพี่น้องนะครับเดี๋ยวผมจะมาตัดทิ้งทีหลังนะครับสำหรับกิ่ง ที่เกิดมาเนี่ยครับ ให้เขาช่วยบังแดด ให้กิ่งนี้ก่อนครับ ต้นเล็กๆพี่น้องครับ กระถางแปดนิ้วนะครับควรเปลี่ยนกระถางได้แล้ว เล็กเกินนะครับ ไปครับพี่น้องครับผมจะพาไปดูชวนชมที่เรานั่งแท่นเอาไว้นะครับ ทำไมถึงบอก ติดยากในช่วงนี้นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปดูด้วยกันครับผม นี่ครับพี่น้องครับ ทำไมถึงบอกว่า นั่งแท่น ช่วงอากาศหนาวเย็นแบบนี้มันติดยากนะพี่น้อง ต้นไหนติดก็ติดไปพี่น้องครับ แต่ถ้าต้น ไหนไม่ติดนะครับกิ่งเขาจะเน่าก่อนพี่น้อง เนี่ยเห็นไหม ปลายกิ่ง กิ่งพันธุ์มันจะเน่าก่อนพี่น้องครับมันติดยากนะครับ มันเจอความชื้นพี่น้องนะครับเจอความชื้นนะครับผม นี่ขนาดไม่ได้รดน้ำนะครับพี่น้องครับเห็นไหมเนี่ย เนี่ย ดำๆนะครับพี่น้องครับ นี่แหละกิ่งมันจะเน่าพี่น้องนะครับกิ่งมันจะเน่า มันติดยากพี่น้องครับ ก็เลยอยากจะแนะนำให้นะครับ การนั่งแท่นก็ดูเวลาพี่น้องดูเวลานะครับ กิ่งนี้ติดแล้วพี่น้องครับ เราไม่ต้องให้ กิ่งยอดเขาทะลุถุงพลาสติกก็ได้นะครับ ถ้าพี่น้องเห็นมันมีตุ่มกิ่งออกมาเห็นไหมนี่ตุ่มกิ่งนะครับนี่ พี่น้องก็แกะยางได้เลยนะครับแกะยางยืดนะครับ แกะยางยืดออกพี่น้องนะครับแล้วก็ ดึงถุงพลาสติกขึ้นมานิดนึงนะครับ การดึงถุงนะครับถ้าเรา อันนี้ ยางยืดขาดไปแล้วครับ ถ้าเรา สวมถุง ไว้แบบนี้พี่น้องครับพี่น้องก็ ดันถุงขึ้นมานิดนึงนะครับดันถุงขึ้นมานะครับ เพื่อให้มันระบายอากาศนิดนึงพี่น้องครับแล้วก็รดน้ำเอาไว้สักสามวันสี่วันพี่น้อง แล้วเราค่อยมาเอาถุงพลาสติกออกนะครับ แบบนี้พี่น้องครับนี่ แกะนะครับแกะยางยืดออกนะครับ ถ้ายางยืดยังไม่ขาดนะครับพี่น้อง ก็ ให้เอายางยืดออกครับ แกะทิ้งเลยนะครับอันนี้เขาติดแล้วไงพี่น้องครับ เราแกะยางยืดออกแล้ว อันนี้เป็นถุงพลาสติกที่ผมตัดนะครับตัด ถ้าเราไม่ตัดเราก็ต้อง ลูดขึ้นมาแบบนี้นะ ลูดขึ้นมา ครับลูดขึ้นมาเลยพี่น้อง เพื่อให้อากาศมันระบายนะครับ อย่าเพิ่งไปดึงออกหมดนะครับเดี๋ยวกิ่งมันจะ เฉานะครับกิ่งมันจะช้ำ กิ่งใหม่มันนะครับพี่น้องครับ แต่ต้นนี้นะครับ ยอดยอดใหม่เขาทะลุถุงพลาสติกออกมาแล้วพี่น้อง ผมก็จะแกะออกมาให้ดูนะครับ เขาเขามีอากาศเข้าไปแล้วพี่น้องครับนี่เห็นไหม เขาไม่มีความชื้นนะพี่น้อง เขาติดแล้วนะครับ ข้างในไม่มีอากาศไม่มีความชื้นเลยนะครับ เราไม่ต้องรอให้มันทะลุทิ่มออกมาข้างนอกนะครับ ทิ่มถุงพลาสติกข้างนอก เราดูว่านี่มีตุ่มนะครับนี่ตุ่มๆเนี่ย เป็นกิ่งนะครับกิ่งใหม่ของเขานะพี่น้องเห็นไหม เราจะเห็นเลยนะครับพี่น้องครับ มองเห็นเลย อันนี้เราสามารถเอาถุงพลาสติกออกไปเลย เพราะว่ายอดเขาทะลุแล้วนะครับ แต่ถ้ายังไม่ทะลุมีแค่ตุ่มนะครับมีแค่ตุ่ม ตุ่มกิ่งออกมานะครับพี่น้องก็ เอาถุง เอายางยืดออกนะครับแล้วดึงถุงขึ้นมานะครับ ในกรณีที่นี่ เราตัดถุงแบบนี้พี่น้องครับเดิมทีถุงมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเราไม่ได้ตัดนะพี่น้องครับนี่เราก็เอายางยืดออกนะครับ เอายางยืดออกแล้วก็ คลายหน่อย ดึงขึ้นดึงขึ้นด้านบนนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่ตัดแบบนี้พี่น้องครับนี่ก็ปล่อยนะครับปล่อย ปล่อยแบบนี้เลย ให้เขาทะลุ ถุงพลาสติกนี่แหละดีที่สุดนะครับ ให้อากาศเขาเข้าเองพี่น้องครับให้อากาศค่อยๆเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะได้ไม้แบบนี้พี่น้อง ทีนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับรดน้ำได้ตามปกติแล้วนะนี่ แต่ถ้า กิ่งบนเขามีค้ำๆนะครับพี่น้องครับช้ำๆหน่อยนะครับ ก็มีสิทธิ์เน่านะครับเพราะว่าอากาศมันชื้นนะพี่น้อง นี่ครับ ชวนชมที่ผมบอกว่าเปลี่ยนสีได้พี่น้อง ตัวนี้เป็นสีไพรนะพี่น้องครับชวนชมสีไพรนะนี่ สีไพรนะครับ ก็จะมีสีไพรมีมายาเป็นไม้เปลี่ยนสีพี่น้อง นี่นะครับ อันนี้มายานะครับมายา ผมนั่งแทนเอาไว้นะพี่น้องครับนี่โอ้ย เป็นอะไรน้อยรากนี่เนาะ ไม่ไหม้นะครับ น้ำไม่ค่อยรดก็อย่างนี้แหละพี่น้องนะครับนี่ นี่เป็นมายานะครับ ก็จะมีแค่สีไผ่มายาที่ผมมีอยู่ เป็นไม้เปลี่ยนสีได้พี่น้องนะครับ ไปแล้วพี่น้องครับมาทักทายปีใหม่พี่น้อง เดี๋ยวผมบอกไปส่งแบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่พี่น้องครับคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ